見てれば。
มากันแล้วครับกับ spin-off ตัวร้ายอย่างโยดอนน่าที่แม่โตเอนี่เอาใจ fanboy อีกแล้วครับ
僕はヨドンナ。
โยดอนน่าเป็นตัวร้ายในซีรีส์คิราเมเจอร์ครับ โดยปกติแฝงตัวเป็นร่างมนุษย์ แต่เมื่อสัมผัสกับพลังด้านมืดทำให้เธอสามารถกลายเป็นโยดอนน่าได้ มีเอกลักษณ์คือโซ่แส้กุญแจมือ <laughs> ว้ายไม่ใช่ครับถือว่าเป็นตัวร้ายที่น่ารักกันพอสมควรเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงตัวร้ายในโลกเซนไตที่สวยและเซ็กซี่เนี่ยมีกันอยู่บ่อยๆในโลกของเซนไตครับ และวันนี้ครับเรามาคัดเลือกดีกว่าว่าสาววายร้ายคนไหนที่สวยโดนใจ fanboy กันบ้างครับ
こんなに。
เริ่มต้นจากเอสเคปเป็นตัวร้ายในขบวนการโกบัสเตอร์ครับที่สวยเซ็กซี่สยิวกิ้ว โดยเธอเป็นอวตารหญิงของวอลการ์ดทำหน้าที่เดียวกับเอนเตอร์ โดยการใช้แท็บเล็ตในการสร้างเมตารอยและป่วนพวกโกบัสเตอร์อยู่บ่อยครั้งครับแม่เธอช่างเป็นตัวร้ายที่ร้ายกาจสุดเซ็กซี่เหลือเกินเมเร่เป็นศัตรูคู่ปรับของพวกเกคิเรนเจอร์ครับและเธอยังเป็นรองเจ้าสำนักและเป็นคนสนิทที่อยู่เคียงข้างลิโอและมีวิชาหมัดกิ้งก่าคาเมเลียนแห่งลินจูมีพัดเป็นอาวุธแม่ถึงกระนั้นครับความงามของเธอก็ไม่เป็นสองรองใครเลยครับงามแบบหยดย้อยแบบหยดยืด <laughs> ว้ายนี่ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่พวกหนุ่มๆชอบดูขบวนการนี้เคงาเลเซียหนึ่งใน3แกนนำของเหล่าไกอาร์คชำนาญด้านการต่อสู้ทางน้ำแม้ว่ารูปร่างภายนอกจะคล้ายกับมนุษย์แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นแอนดรอยที่เดินเครื่องด้วยระบบไอน้ำเป็นหลักครับเนื้อผิวภายนอกบอบบางคล้ายกับมนุษย์จนชายหนุ่มแฟนเซนไตไม่คิดกล้าทำร้ายเธอครับเพราะเธอสวยที่สุดในฝั่งตัวร้ายเอ๊ะก็เธอมีร่างมนุษย์เพียงคนเดียวนี่นะก็ต้องสวยที่สุดอยู่แล้วสาวงามซอนเน็ตหนึ่งในสมาชิกของโบซ็อกถึงภายนอกจะสวยแต่กับนิสัยไม่ดีเอาซะเลยครับเป็นเด็กดื้อแหมถึงจะนิสัยไม่ดีแต่ว่าเธอก็ยังมีความสวยงามอยู่ครับทำให้พวกสัตว์ประหลาดต่างพากันปิ๊งเธออย่างเดียวเลยอย่าว่าแต่สัตว์ประหลาดเลยครับชายทั่วไปที่เห็นก็ยังตั้งใจมองแบบไม่กระพริบตากันเลยทีเดียวครับแหมคิดยังไงเอาเธอมาเป็นตัวร้ายเนี่ยมารุซีน่าตัวละครสาวฝ่ายศัตรูของอากิบะเรนเจอร์ที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในโลกของรายการโทรทัศน์ครับมีความสามารถในการแปลงโฉมเป็นหญิงสาวต่างๆในโลกสมมุติและมักจะแต่งตัวเซ็กซี่ยั่วน้ำลายชายโสดแต่ว่ามีข้อเสียคือไม่สามารถจำชื่อลูกน้องของตัวเองได้ครับแต่ว่าด้วยความเซ็กซี่ของเธอทำให้ชายหนุ่มเนี่ยลืมเรื่องสมองของเธอหมดเลยครับเพราะว่าเธอเคยเล่นหนังผู้ใหญ่ <laughs> จดรหัสแทบไม่ทันเลยครับแม่แค่ในซีรีส์แล้วก็ตั้งใจมองแบบตาเยิ้มกันแล้วครับและนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสาวๆที่เราคัดเลือกมาอาจจะไม่งามแต่ว่ามีความเซ็กซี่หรือว่าทุกคนคิดว่าสาวตัวร้ายที่คุณตั้งใจมองเนี่ยมีตัวไหนอย่าลืมเม้นมาบอกเราใต้คลิปได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยเอาลิ้นเลียขี้หมาแห้ง โอ้ย